สวัสดีครับน้องๆวันนี้เราก็มาเอาตัวรอด จากในป่ากันบ้างดีกว่านะครับ จากที่ว่าไปบู๊ลางตายมาสักพักหนึ่งแล้วนะ เกมนี้ก็จะเป็นแนวเหมือนกับว่าให้เราอยู่รอดนะครับ ภายใน1สัปดาห์นะ แล้วเขาจะมีทางออกให้เรานะครับ ก็คือเราจะต้องออกไปหาของ อย่างเช่นอาหารประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัดไม้ตัดฟืนอะไรก็เป็นคราฟของแนวคราฟของนะครับน้องกันแล้วก็จะมีสัตว์นะครับที่ช่วงกลางคืนอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เราแอบเข้ามาในบ้านก่อนนะ แต่ได้บอกเลยว่าอย่างที่เราแอบในบ้านอ่ะ บ้านก็ช่วยได้นิดหน่อยนะครับ <laughs> ถามว่าก็ ยังไงอ่ะมันก็ช่วยได้แหละเนาะแต่ว่าเราจะต้องแบบเนี่ย เก็บไม้ครับน้องเก็บฟืนนะแล้วก็มาคราฟนะครับ อันนี้บ้านหลังนี้ก็คือเหมือนกับว่า เขาจะสร้างให้เราเป็นเบื้องต้นนะ เราก็จะสร้างเสริมได้อะไรได้นะครับ ก็จะมีสร้างกำแพงมีอะไรอย่างเงี้ยแหละ ก็อยู่รอดให้ครบนะครับ เพราะว่าอย่างที่ได้ดูบอร์ดนะ คือแต่ละคนแล้วอ่ะโอ้ยเขาอยู่กันเป็น100วันเลยนะ แสดงว่า แต่ว่าอันเนี้ยคือมันเป็นโหมดปกติครับ ถ้าโหมดฝันร้ายอ่ะน่าจะยากกว่านี้นะ แต่อันเนี้ยคือโหมดปกติ ซึ่งเขาจะนับ การหนีออกมากกว่าครับ เพราะว่าเกมเนี้ยถ้าเราอยู่ครบประมาณ7วันน่ะ ก็คือเหมือนประมาณ6คืนเนาะ6คืนเสร็จปุ๊บทางออกมันจะเพิ่มขึ้นมานะครับ คือเราจะต้องหนีครับ แล้วเขาก็จะนับ เราหนีออกได้หนึ่งรอบเงี้ย เขาก็จะนับว่าหนี1วินอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าเขาก็จะนับการที่เราอยู่แต่ละคืนด้วยประมาณนี้ แต่โหมดปกติก็นับอยู่นะครับ แต่โหมดฝันร้ายอ่ะ คือเขาจะนับต่อเนื่องเลยนะว่าคุณอยู่กี่คืนอะไรประมาณเนี้ย เหมือนกับว่าทนอยู่ได้กี่คืนประมาณนี้ครับน้องๆ <laughs> คือเป็นคืนต่อเนื่องนะ เพราะว่าเกมอ่ะพอเวลา1สัปดาห์ของเกมเขาอ่ะ เขาจะมีทางออกให้เรานะครับ เนี่ยตอนนี้เราก็จะตัดต้นไม้นะครับ แล้วก็หาอาหารไปเรื่อยครับน้องก็อยู่ให้ได้ภายใน7วัน แล้วก็หาทางออกหนีครับ แต่ว่าเป็นเกมที่โอเคอีกเกมหนึ่งเลยนะ คือเพลินๆแล้วก็ไม่ได้ยากมากครับ คือตอนแรกที่เต้เล่นนะ คือกลัว น้องๆพอกลางคืนเสร็จปุ๊บรีบเข้าบ้านเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเขาจะบอกนะครับ ว่าแบบ สัตว์ ร้ายมาอะไรประมาณนี้เราก็จะรีบเข้าบ้านประมาณนี้ แต่ว่าคือเต้จะบอกว่า มันไม่ เรียกว่าอะไรวะ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอกลางคืนใช่ไหม พอมัน คือ monster อะ เต้ยังไม่รู้นะว่าเขาจะมายังไงนะ คือเขาสุ่มหรือว่ายังไง เพราะว่าบางคืนเขาก็ไม่ได้มานะครับ แต่บางคืนเขาก็มา ประมาณนี้ แล้วก็ คือถ้าเราแอบอยู่ในบ้านน่ะ ซึ่งแม่งพังบ้านเราเละเลย <laughs> น้องๆ แล้วมันก็ไม่มีแบบ บ้านที่คือเราจะต้องมาซ่อมแซมอะไรประมาณนี้แหละ ถามว่าตอนแรกในใจคิดว่าเอ้ยหนีเข้าหลบในบ้านเลยทันก่อนที่ monster มันจะมา มันคงแบบไม่ยุ่งไม่อะไรอย่างงี้ ที่ไหนได้ครับ มันพังบ้านเลยนะเว้ยน้องๆ ยิ่งถ้าเป็นแมงมุมอ่ะ แมงมุมขายาวๆอ่ะ มันเล่นซะหลังคาได้ทะลุเลยนะ แต่เหมือนเพื่อความปลอดภัยครับ เพราะว่าถ้าเราเข้าบ้านอ่ะที่สิ่งที่มันช่วยได้อย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับว่ามันจะโจมตีบ้านเราก่อนเนาะเราก็สามารถจัดการเขาพอได้อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเราอยู่ข้างนอกอะน้องซึ่งโดนแบบเละเทะเลยนะ <laughs> คือเขาก็โจมตีเราแบบได้ง่ายเลยอะไรประมาณนี้ครับ ก็เพลินดีนะได้ว่าเกมเป็นเกมอีกเกมที่น่าเล่นเลยครับ แล้วก็ได้อีกเกมหนึ่งแล้วด้วยแหละ เกี่ยวกับประมาณทรงเหมือนกำลังตายประมาณนี้แต่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรือโจรสลัดนะครับ เอ้ยอันนี้ก็สนุกอีกเกมหนึ่งนะได้แนะนำ <laughs> เดี๋ยวว่าเจอกันคลิปหน้าละกันคลิปนี้เราก็เป็นเอาตัวรอดอันนี้ก่อน ซึ่งอันนี้ก็เล่นกับเพื่อนได้สนุกดีครับ มาช่วยกันแล้วมาอีกอย่างมากันได้หลายคนด้วยนะ น่าจะมากันสูงสุดน่าจะได้5คนนะครับ เกมนี้นะแมปนี้นะ ส่วนใหญ่บางแมปก็จะไปกันได้ประมาณ4คนประมาณเนี้ยจำกัดนะครับโอ้ยแต่ลางตายนะไปกันได้เป็น10คนเลยนะ <laughs> แต่ว่าโอเคเนี่ยครับ อันนี้พอมันจะช่วงหัวค่ำใช่ไหมเราก็มาหลบในบ้านครับ แต่ก็มาดูนะว่ามันจะมีพวก monster อะไรมาหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันก็มาบ้างไม่มาบ้างน้อง ตอนนั้นวันนั้นเล่นนะครับ เคยเล่นก่อนหน้านี้คือเราแบบก็ยังกลัวๆเนาะคือเราเข้าบ้านอย่างเดียวเลยจนมันถล่มบ้านเราเละเทะหมดแล้วก็ไม่ผ่านนะครับ อันนี้เราก็มาแอบซุ่มก่อน แล้วก็ทำอาวุธไว้ครับ ยังไงต้องมีอาวุธ ถ้าไม่มีอาวุธนะบ้านเละเทะแน่ครับ คือตอนแรก เราก็กะว่าแบบหลบอย่างเดียวอะไรอย่างเดียวเนาะ แต่ไปมาเสร็จเราต้องบู๊กับมันนะน้องๆ ถ้าไม่บู๊นะเละครับ <laughs> บอกเลย เพราะไงก็เสียเลือดอยู่ดีก็ยอมบวกกับมันเลยประมาณนี้ หลังจากที่ผ่านมาคืนที่6ครับน้องๆมันจะมีขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมนี่ทางออกปรากฏขึ้นแล้วนะครับ คือให้เราหาทางออกให้เจอนะครับ ประมาณนี้นะ และทางออกอ่ะคือเราคิดง่ายๆเลยตอนแรกแบบจะเป็นงมตั้งนานน้องๆว่าทางออกมันอยู่ไหนนะครับ เราก็ดูประตูบ้านเราเลยครับ ว่าประตูบ้านเราหันไปทางไหนเราก็วิ่งยาวขึ้นไปเลยยังไงก็เจออยู่แล้วครับน้องๆ อันนี้ก็ตั้งก่อนครับ หรือว่า ทางออกมาแล้วเราจะยังไม่ออกก็ได้นะ เขาก็จะมีสถิติที่เราว่าอยู่แต่ละคืนแต่ละคืนอย่างเงี้ยว่าเราอยู่กี่คืนอะไรประมาณนี้มันก็จะเก็บสะสมไปให้เรานะครับ หลังจากที่เราเล่นมาสักพักแล้วครับ เราก็ไปหาทางออกกันดีกว่าน้องๆ ก็คือเดี๋ยวจะ อันนี้ก็คือจะจบเกมต่อ1รอบเลยนะครับ เราก็จะได้แบบการหนีเอาตัวรอด1เนอะเหมือน ลางตายใช่ไหมทรงลางตายแล้วเขาจะมีวินนะครับ ว่าวินกี่รอบ อันนี้ก็จะนับวินการหลบหนีเหมือนกันครับ อันนี้ก็ไปเลยวิ่งตรงปากประตูเลย พอเปิดประตูออกจากบ้านมาแล้วก็วิ่งยาวเลยครับน้องๆ มันก็จะเป็นทางแบบแคบๆครับ แล้วก็จะมีรถให้หนีนะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งอัดยาวเลยครับ สุดแมปเลยน้องสุดขอบเลยนะ นั่นไง นั่นไง เห็นปะ เห็นทางแยกไหม นี่ไง จะมีช่องแยกน้อยๆนะครับ นี่ ก็มีรถด้วยนะ ได้เจออะไรวะ เก็บซะหน่อยเผื่อเจอคนนก เอาไป โอเค เราก็จะหนีได้แล้วครับ เขาก็จะขึ้นว่าแบบเราหนีได้แล้ว1รอบ นี่ แล้วก็มาล็อบบี้ครับ ก็คือเท่ากับเราก็เนี่ย อันนี้1วินแล้วนะ โอเคครับ น้องๆก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันครับ นี่เห็นป่ะเต้ก็ได้เป็น2วินนะครับ กับ 11 คืน คนอื่นยังไม่ขึ้นเท่าไหร่เลยนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ฝากด้วยละกันน้องๆก็พิมพ์กันเลยครับว่าเอาตัวรอดภายใน7วันนะครับ ประมาณนี้นะ ชื่อเป็นภาษาไทยเลยนะครับ ไปก่อนแล้วครับน้องๆ สวัสดีครับ